รักเล่ห์...แสนเสน่หา ตอนที่ 2 แฟนเก่า พุดพิชญากับตรีชฎาและบัณฑิตอีกหลายหมื่นคน ต้องซ้อมรับปริญญากันหลายวัน และวันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้ว ญาติพี่น้องของตรีชฎามากันเต็มห้อง จนเพื่อนเธอต้องเช่าโรงแรมให้พัดแยกต่างหากถึง3ห้อง ในขณะที่พ่อเธอเพียงแค่โทรศัพท์เข้ามาอวยพรสั้นๆ และบอกว่าท่านติดธุระด่วนมาไม่ได้ หญิงสาวถอนหายใจเงียบๆ แม้จะเตรียมใจเอาไว้แล้ว แต่พอได้ยินประโยคนั้นของพ่อ มันก็ทำให้เธออดร้องไห้ออกมาไม่ได้ นับวันเธอยิ่งรู้สึกว่าพ่อรักเธอน้อยลง ตรีชฎาพาญาติๆออกไปเลี้ยงฉลองกันข้างนอก แต่เธอปฏิเสธไม่ไปด้วย เพราะกลัวว่าตัวเองจะเผลอปล่อยน้ำตาให้ร่วงลงมาต่อหน้าแขก พุดพิชญาคว้าหูฟังมาใส่หูทั้งสองข้าง เปิดเพลงแล้วหลับตาลง หวังว่าเพลงโปรดจะช่วยให้เธอหลับลงไปได้ เพราะพรุ่งนี้จะต้องตื่นแต่เช้าไปแต่งหน้าทำผม หลังปล่อยอารมณ์ไปกับเพลงโปรด แต่เคล้าน้ำตา พุดพิชญาก็หลับลงไปได้ พ่ออาจจะหมดรักในตัวลูกสาวคนนี้แล้ว แต่เธอเชื่อว่า แม่ไม่มีวันหมดรักเธอ หลังเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรเสร็จเรียบร้อยแล้ว พุดพิชญากับตรีชฎาก็ออกไปถ่ายรูปตามซุ้มต่างๆ ที่จัดตกแต่งเอาไว้อย่างสวยงาม เธอทั้งคู่ได้รับดอกไม้จากรุ่นพี่และรุ่นน้อง รวมทั้งจากเพื่อนที่ทำงานจนเต็มอ้อมแขน สีหน้าของทั้งคู่ดูสดใส โดยเฉพาะตรีชฎาที่ได้รับของขวัญจากแม่ เป็นสร้อยคอทองคำหนัก2 บาท ฝ่ายนั้นแอบกระซิบพุดพิชญาว่าจะเอาไปขายเป็นค่าผ่อนงวดรถ เพราะเงินเดือนออกทีไรมันมักจะหมดไปกับการเที่ยวเตร่เสียทุกที ตรีชฎาแทบไม่ได้ส่งเงินกลับไปบ้านเลย แต่แม่ของตรีชฎาก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไร เพราะทำอาชีพค้าขาย มีเงินผ่านมือมาให้ใช้ทุกวัน สีหน้าของตรีชฎาสดใสอยู่ทั้งวัน จนเมื่อนฤเบศคนรักเก่าของตรีชฎาถือดอกไม้มา2 ช่อ สำหรับตรีชฎาช่อหนึ่ง และของพุดพิชญาด้วย ยินดีด้วยนะดา พุทธ เขาบอกแล้วส่งยิ้มให้สองสาว พุดพิชญายิ้มรับ แต่ตรีชฎาหน้าบึ้งตึง พุดพิชญากลืนน้ำลาย รู้สึกอึดอัดอยู่ไม่น้อย เวลาที่ต้องยืนด้วยกัน3 คนแบบนี้ เธอกับนฤเบศเคยคบกันเมื่อตอนเรียนอยู่ปี 3ใช่ ไม่ผิดหรอก เธอคบกับแฟนเพื่อนมา1 ปีเต็มๆ โดยที่ไม่รู้มาก่อนเลยว่านฤเบศเป็นแฟนกับตรีชฎา เธอกับเพื่อนสนิทกันมากก็จริง แต่เธอสาบานได้ว่าไม่รู้ว่าทั้งคู่คบกัน นฤเบศเป็นรุ่นพี่ที่ดูแล take care ทั้งเธอและตรีชฎาดีมาก จนดูไม่ออกว่าระหว่างเธอกับตรีชฎา เขาสนใจใครกันแน่ พูดง่ายๆก็คือ นฤเบศจงใจให้เป็นอย่างนั้น เขาคบทั้งเธอทั้งตรีชฎาไปพร้อมๆกัน สับรางไปมา อยู่กับเธอก็บอกว่าตั้งใจจีบเธอ แต่เข้าหาเธอทางตรีชฎา อยู่กับตรีชฎาก็คงจะพูดตรงข้าม ไม่อย่างนั้นเพื่อนเธอก็คงไม่ตกหลุมพรางคบหากับเขา แต่ขึ้นชื่อว่าความลับ มันไม่มีทางที่จะปกปิดไปได้ตลอด ตรีชฎาจับได้เพราะแอบอ่านข้อความไลน์ในโทรศัพท์ของนฤเบศ เธอกับเพื่อนเกือบแตกหักกัน แต่เพราะความผูกพันครั้งก่อนๆทำให้เธอกับตรีชฎาเลือกที่จะผลักตัวปัญหาอย่างนฤเบศออกไป และกลับมาเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิม เขาเรียนจบก่อนเธอไปปีหนึ่ง หลังจากที่เรียนจบไปแล้ว เธอกับเขาก็ไม่ได้พบกันอีก เพิ่งจะมาเจอกันก็วันนี้เอง ถ้าจะถามว่าเธอยังรักผู้ชายคนนี้อยู่ไหม บอกเลยว่าไม่ ผู้ชายที่กล้าทำเรื่องเร็วๆแบบนี้ได้ เธอก็ไม่อยากเก็บเอาไว้ในความทรงจำ แต่เขาก็ดันโผล่หน้ามาสะกิดแผลใจของทั้งเธอและเพื่อน ยินดีด้วยนะพุทธ เขาบอกเมื่อเธอรับดอกไม้มา ขอบคุณค่ะ ยินดีด้วยนะดา อืม ตรีชฎาพยักหน้าส่งๆ แล้วหันไปถ่ายรูปต่อ ทำทีไม่สนใจ แต่หัวใจเจ็บแปลบ โดยเฉพาะเมื่อเห็นเขายืนคุยกับพุทธพิชยา และถ่ายรูปด้วยกัน ตรีชฎาหันหน้าไปทางอื่น เพราะม่านน้ำมันแล่นมาคลอ เธอไม่ได้เจอหน้าเขามาปีกว่า แต่เธอไม่เคยลืมผู้ชายคนนี้ไปได้เลย เธอรักเขามาก จนตอนนี้ก็ยังไม่อาจลืมเขาไปได้ ในตอนแรก เธอเข้าใจว่าเขาสนิทกับพุทธพิชยาเพราะอยากจะเข้าหาเธอ แต่ความจริงกลับตรงข้าม เขาพูดออกมาเองว่าตั้งใจจะจีบพุทธพิชยา เขาบอกเธอแบบนี้ ทั้งที่เธอกับเขามีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกันมาเป็นปีๆ เขาเห็นเธอเป็นแค่ของเล่นชั่วคราว ในขณะที่พุทธพิชยาเป็นของจริง หญิงสาวกำมือแน่น เมื่อส่วนลึกในใจแอบคิดว่า ไม่เป็นไปได้ที่พุทธพิชยาจะไม่รู้เรื่องนี้ เธอพยายามแสดงออกขนาดนั้น จะไม่รู้ได้อย่างไร เธอแค้น เธอเจ็บ แต่พยายามปัดมันทิ้งไป เมื่อพุทธพิชยาเลือกเธอแทนผู้ชายคนนั้น และกลับมาเป็นเพื่อนกันดังเดิม ดา มาถ่ายรูปกันดีกว่า พุทธพิชยาทนอึดอัดที่ต้องถ่ายรูปคู่กับนฤเบศไม่ไหว จึงส่งเสียงเรียกแล้วดึงตัวเพื่อนมาถ่ายด้วยกัน ตรีชฎาจำใจฉีกยิ้ม เพราะไม่อยากให้รูปออกมาไม่สวย เย็นนี้ไปกินอะไรกันไหม พี่เลี้ยงเอง นฤเบศอาสาแต่พุทธพิชยาเรียกปฏิเสธ อย่าเลยค่ะ เกรงใจ ไม่ต้องเกรงใจหรอก พี่เต็มใจเลี้ยง ได้สิ แต่เพื่อนดาเยอะนะ ถ้าจะไปก็ต้องไปกันหมด ทอบไม่ใช่ล่ะ เพื่อนดาน่ะ ตรีชฎาอดประชดออกมาทำให้พุทธพิชยาหน้าเสีย ดา โทษที เจอหน้าแล้วมันทำให้นึกถึงนะ ตรีชฎาบอกแล้วหันมามองอดีตคนรักด้วยสายตาท้าทายนฤเบศกลัวเสียหน้าจึงจำต้องตอบตกลง เอาสิ ดี เจอกัน2 ทุ่ม ตรีชฎาบอกแล้วดึงตัวพุทธพิชยาออกมาถ่ายรูปกับญาติญาติตัวเอง ทิ้งความสนใจกับเขาเอาไว้เพียงเท่านั้น ดา ฉันไม่ไปได้ไหม ทำไม มีคนเลี้ยงทั้งทีทำไมไม่ไป ตรีชฎาเสียงแข็ง แล้วมองอย่างจับผิด หรือว่าเธอกับเขาแอบไปพบกันลับหลังฉัน เจอกันจนเบื่อแล้วถึงไม่อยากเจอกันอีก ดา ทำไมพูดแบบนี้ พุทธพิชยาทำหน้าตกใจ ไม่คิดว่าเพื่อนจะมองเธอในแง่ร้ายแบบนี้ เพราะหลังจากที่รู้ว่าอะไรเป็นอะไร เธอก็เลิกติดต่อกับเขาเด็ดขาด ยอมรับแล้วว่านฤเบศพยายามติดต่อเธอทุกทาง แต่เธอก็ปิดรับทุกช่องทางเช่นเดียวกัน งั้นเธอก็ต้องไป ก็ได้ ถ้าเธอต้องการแบบนั้น พุทธพิชยาถอนหายใจ ความผิดที่ไม่ได้ตั้งใจ แม้ผ่านมานานแค่ไหน เพื่อนเธอก็ไม่เคยลืมไป ตรีชฎาสะบัดหน้าไปอีกทางหนึ่ง อารมณ์ดีๆที่มีมาก่อน หายไปทันทีที่คนรักเก่าปรากฏตัว พุทธพิชยาเดินไปนั่งบนม้านั่งหอยหงอย หมดอารมณ์จะถ่ายรูป คราวนี้ไม่ว่าเพื่อนคนไหนจะส่งเสียงเรียก เธอก็ได้แต่ส่ายหน้าปฏิเสธ
นฤเบศเห็นว่าไม่มีใครสนใจตัวเองเลย จึงล่าถอยไป พอแลมพาร์ดนั่งดื่มเบียร์เย็นๆจากโรงงานของตัวเองที่ประเทศไทยนำเข้ามาจำหน่าย โดยมีธนากรเอ่ยชมไม่หยุดกับรสชาตินุ่มลิ้นของมัน ไม่แปลกใจเลยว่ะว่าทำไมเบียร์ของแกถึงได้ขายดิบขายดี โกยเงินคนทั้งโลกเข้ากระเป๋าไม่หยุดหย่อน ธนากรดื่มไปหลายแก้ว ดื่มไปชมไปไม่หยุด รู้มะว่าแขกที่มาพักที่นี่ หากคิดจะดื่มเบียร์แล้วก็เป็นต้องเลือกยี่ห้อนี้เป็นอันดับหนึ่ง แน่อยู่แล้ว แกคิดว่าเบียร์รสชาติเยี่ยมยอดแบบนี้ ฉันลงทุนไปตั้งเท่าไหร่ ถึงเวลาต้องกอบโกยคืนสักที พอหัวเราะ ตาจับจ้องไปยังโคโยตี้สาวนางหนึ่ง ที่เต้นได้ถึงอกถึงใจ และพยายามปรายตามามองทางเขาอยู่บ่อยๆ จนธนากรต้องถาม สนเหรอ ไม่ละ หรือว่าเต็มอิ่มจากแนทเขาแล้ว รู้มะ ว่าฉันส่งตัวเด็ดไปให้แกเลยนะ สมราคาไหมล่ะ ก็ดี อะไรก็ดี มันต้องดีมากสิวะ นี่ฉันคัดเกรด A ไปให้แกเลยนะ ก็ดีไง จะให้ตอบว่ายังไง เปล่า ก็นึกว่าแกจะติดใจ จะหนีไปซูมูนปาร์ตี้ด้วย ธนากรหัวเราะแล้วแหย่ขึ้น ไปเที่ยวไม่มีสาวไปด้วย มันจะสนุกได้ยังไง หาเอาข้างหน้า เชื่อฉันเถอะว่าไม่มีใครที่จะถูกใจแกเท่านัดอีกแล้ว คนนี้เอาใจเก่ง ว่าง่าย ไม่เรื่องมาก แกได้เปอร์เซ็นต์จากค่าตัวเขามาหรือเปล่า เชียร์จริง ไอ้บ้า เห็นฉันเป็นพ่อค้าเนื้อสดไปได้ จะรู้เหรอวะ เห็นเชียร์ออกหน้าออกตา อยากจะให้ฉันหนีบเข้าไปด้วยเหลือเกิน พอหลิวตามองเพื่อนอย่างไม่ไว้ใจ อันที่จริงนิรันดร์การก็ทำให้เขาติดใจอยู่ไม่น้อยเลย จะเสียแต่เธอทำท่าจะเกาะเขาแจจนแซะไม่ออก เขาไม่อยากมีปัญหาที่หลัง ไม่สนก็ไม่สน ตามใจแก เอาก็ได้ พ่อบอกในที่สุด ธนากรจึงบิดปากขึ้น นึกว่าจะแน่ เห็นแกเชียร์นักก็เลยจะลองหนีบไปด้วย แล้วแกล่ะ จะไปคนเดียว ฉันก็หนีบของฉันไปด้วยสิวะ ใคร เรื่องอะไรจะบอก แต่เด็ดกว่าของแกก็แล้วกัน ไอ้บ้าเอ้ย พอโยนหมอนอิงเข้าใส่ ฉันเป็นแขกนะโว้ย ฉันต้องได้ของที่ดีกว่าแกสิ เรื่องผู้หญิงไม่เกี่ยวโว้ย กินกิน ธนาตอนยัดเยียดเป็นแก้วเบียร์ใส่ในมือให้ แต่พอลกลับหันไปสั่งเครื่องดื่มอย่างอื่นแทน เพราะทั้งดื่มทั้งชิมเบียร์ของตัวเองจนเบื่อแล้ว นฤเบศทำตัวเป็นพ่อบุญทุ่มพาสาวๆทั้งกลุ่ม มาเที่ยวที่ไนท์คลับไม่ไกลจากที่พักของตรีชฎากับพุทธิชยานัก ไนท์คลับที่นี่จะเรียกว่าเป็นไนท์คลับไฮโซก็คงไม่ผิด เพราะเป็นแหล่งรวมของเหล่าไฮโซ เซเลบ ดารา ดูจากท่าทางของห้าสาวในกลุ่มของตรีชฎาแล้ว คงไม่เคยมาที่นี่กัน เขาเดาว่าที่ตรีชฎาเป็นคนเลือกว่าจะมาที่นี่ ก็คงเป็นเพราะอยากแกล้งเขามากกว่า เขาดึงบัตรเครดิตออกมาดู หวังว่าแม่ห้าสาวคงไม่เล่นเขาจนหมดตัว แต่งานนี้ยังไงก็ต้องขอทุ่มละ เพราะเป็นโอกาสเดียวที่เขาจะมีโอกาสได้คุยกับพุทธพิชยาบ้าง นานแล้วที่เขาไม่ได้เจอเธอ เพราะหญิงสาวไม่ยอมพบหน้า ไม่ยอมแม้แต่จะรับสายจากเขา เขาคิดถึงเธอจับใจ แต่พุทธพิชยาก็ใจแข็งเหลือเกิน
เขาหลงรักเธอตั้งแต่วันรับน้อง แต่เธอก็เย็นชาเสียจนเขาไม่รู้จะเข้าหาเธอด้วยวิธีไหน จึงตีสนิทกับตรีชดาจนได้เบอร์โทรศัพท์เธอมา แต่กว่าจะได้ เขาก็ต้องพาตรีชดาไปเที่ยว ไปกินข้าวด้วยกัน ไปไหนมาไหนกันบ่อยๆ จนตรีชดาตกหลุมรักเขาเข้าเสียเอง เขารู้ดีว่าตรีชดาคิดยังไงกับเขา แต่เขากลับไม่ยอมถอย เดินหน้าต่อ เพราะคิดจะใช้ตรีชดาเป็นสะพาน แต่เขากลับพลาดท่า เผลอไผลมีอะไรกับตรีชดาเข้า จึงต้องเลยตามเลย เพราะตอนนั้นเขาจีบพุทธพิชยาติดแล้ว เธอตกลงเป็นแฟนกับเขา แต่เธอคงรับไม่ได้หากรู้ว่า เขามีอะไรกับตรีชดา นฤเบศพยายามไม่รุกมากกว่านี้ วางตัวเฉยกับพุทธพิชยา เพราะกลัวว่าหญิงสาวจะเตลิดไปเสียก่อน เขาจะเข้าหาเธอใหม่ ตอนนี้เขาก็ไม่มีใคร เธอก็ไม่มีใคร ซ้ำเขาก็เลิกกับตรีชดาไปแล้ว ไม่ผิดเลยที่เธอกับเขาจะกลับมาคบกันใหม่ สั่งตามสบายเลยนะครับสาวๆ เขาบอก หันมาส่งยิ้มให้ตรีชดา ที่ยังเชิดหน้ามองเมิน แต่เขารู้ดีว่าเธอยังลอบมองเขากับพุทธพิชยาตลอดเวลา ทำให้เขาแสดงออกอะไรไม่ได้มากนัก ของดาเป็นแบรนดี้ พี่จำได้ แหม ดีใจจังเลยนะคะ ที่พี่อุตส่าห์จำได้ว่าดาชอบอะไร พี่จำได้เสมอล่ะ แล้วของพุทธล่ะคะจำได้ไหม ตรีชดาย้อนถามทำให้พุทธพิชยารู้สึกอึดอัด เป็นไปได้นึกอยากจะหายตัวไปจากตรงนี้เสียก่อน ก่อนหน้านี้เธอกับเพื่อนรักเข้าใจกันดีแล้ว แต่แค่วินาทีแรกที่นฤเบศปรากฏตัว ทุกอย่างก็กลับมาตึงเครียดเหมือนเดิม พุทธชอบน้ำส้ม ไม่ชอบแอลกอฮอล์นฤเบศตอบตามตรง เขาแอบเหล่ตามองพุทธพิชยา เพื่อสังเกตอาการก็เห็นว่าฝ่ายนั้นวางหน้าได้เรียบเฉย เย็นชาตามเดิม เอาเถอะ ของแบบนี้คงต้องใช้เวลา รู้กันดีจังเลยนะคะ ตรีชดาประชดขึ้น เพื่อนสาวอีก3คนที่รู้ตื้นลึกหนาบางของทั้ง3คนดี พยายามหาเรื่องชวนคุยเพื่อเปลี่ยนบรรยากาศ ดาดูฝรั่งโต๊ะนั้นสิ หล่อลำล่ากินมาก ประภาดาเพื่อนคนหนึ่งบุ้ยปากไปยังโต๊ะข้างๆ ที่มีหนุ่มไทยนั่งอยู่กับฝรั่งตาสวยคนหนึ่ง พุทธิชยามองตาม เพราะอยากดึงสายตาออกไปจากอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่หน้าของตรีชดากับนฤเบศ จึงสบตากับผู้ชายคนนั้นพอดี บรรยากาศในไนท์คลับค่อนข้างมืดสลัว แต่เธอกลับมองเห็นในตาของผู้ชายคนนั้น ชัดเจนทั้งที่ระยะทางก็ไม่ได้ใกล้เลย ตาสีน้ำตาลเข้มคู่นั้น เหมือนมีอะไรดึงดูด ให้เธอไม่อาจดึงสายตากลับมาได้ มันจึงได้กินเวลาไปนานเกือบ1 นาทีเต็มๆ จนเขาเบือนสายตากลับไปมองโคโยตี้สาว ที่เต้นถึงอกถึงใจตามเดิม เธอก็ยังจับจ้องเขาอยู่ จนประภาดาที่นั่งข้างๆต้องกระทุ้งข้อศอกอีกที พุดติดใจอะไรขนาดนั้น เปล่าสักหน่อย แหม นานๆได้ออกมาเที่ยว เจอคนหล่อเข้าหน่อย ทำตัวไม่ถูกเลยหรือไงจ๊ะ แต่ก็หล่อจริงน่า แต่หน้าคุ้นๆนะ หรือว่าจะเป็นดาราฮอลลีวูดนะ แกเช็คสิจิ๊ก เช็คยังไงวะ เอ้า ก็เปิดดูรูปพวกดาราฮอลลีวูดเทียบว่าเขาหน้าเหมือนใครบ้างไหม เออ นี่เห็นว่ายายพุธสนใจหรอกนะ คนพูดยักคิ้วให้ พุทธิชยาจึงทำหน้ายุ่ง แกอยากรู้เองอย่ามาโยนให้ฉันหน่อยเลย จะรู้เหรอ เห็นแกมองเขาตาเป็นมัน ก็แค่มอง ก็ยายปลาชี้ให้ดู หญิงสาวโบยไปให้เพื่อน บทสนทนาหลักจึงเปลี่ยนจากเรื่องชวนอึดอัดมาเป็นเรื่องหนุ่มหน้าฝรั่ง ทำให้นฤเบศรู้สึกเคืองที่ไม่มีใครสนใจเขาเลยสักนิด
พรแลมพาร์ดและสายตาจากผู้หญิงคนหนึ่ง กลับมามองการแสดงบนเวที เมื่อรู้สึกว่าตัวเองตกเป็นเป้าสายตาของเธอนานเกินไปแล้ว สีหน้าเขาดูอึดอัด เพราะคราวนี้ไม่ใช่สายตาคู่เดียว แต่รู้สึกว่ามีไม่ต่ำกว่า5คู่ แล้วสาวๆพวกนั้นก็หันไปซุบซิบกันเหมือนเขาเป็นตัวตลก เขาดึงแก้วเครื่องดื่มมา แล้วกระดกเข้าปากรวดเดียวหมด ก่อนกระแทกมันกลับลงไปบนโต๊ะเสียงดัง จนธนากรสะดุ้ง เป็นอะไรวะ โชว์ไม่ถูกใจหรือไง เสียมารยาท ชายหนุ่มสะบัดขึ้น ธนากรทำหน้าเหลอ แล้วชี้มือมาที่ตัวเอง ฉัน ไม่ใช่โว้ย ก็ผู้หญิงไทยโต๊ะขวามือนั่นไง มองฉันเหมือนเห็นเป็นของประหลาดแล้วซุบซิบกัน น่าโมโหชะมัดเลย ชายหนุ่มมองกลับไปที่โต๊ะนั้น ก็ยิ่งหงุดหงิด เพราะตัวเองยังตกเป็นเป้าสายตาอยู่ สาวมองก็ดีแล้วนี่วา ไม่ชอบ เฮ้อ แกนี่มันคาสิโนวาเรื่องมากจริงๆ มีคนมองแทนที่จะชอบ มองแล้วซุบซิบกันแบบนี้ ฉันไม่สนใจหรอก โดยเฉพาะแม่คนนั้นน่ะ พรพยักพเยิดไปทางแม่สาวไทยหน้าเหมือนตุ๊กตา ที่ยังคงเหลือบมองมาทางเขาเป็นระยะ มองฉันเกือบนาทีเต็มๆ สวยด้วยนะนั่น สนใจไหมล่ะ ฉันจัดการให้ ไม่ละ ฉันไม่ชอบหิ้วใครจากสถานที่แบบนี้ ตามใจแก รู้หรอกว่าที่ไม่สน เพราะแกมีนัดอยู่แล้ว นัดเอาใจเก่งจะตาย ใครเคยเรียกใช้เขาเป็นต้องติดใจ ธนากรบอกทำให้พรหลีตามอง แล้วทำไมแกไม่ติดใจ เฮ้ย ฉันไม่เคยมีอะไรกับเขา พูดเป็นเล่น พรทำหน้าเหมือนไม่อยากจะเชื่อนัก ผู้หญิงหน้าตาสวยจัดจ้าน แถมยังทำอาชีพขายบริการ ไม่น่าเชื่อว่าเพื่อนเขาจะปล่อยให้เธอรอดมาได้ จริง เราสองคนไม่เคยมีอะไรกัน ถ้าเคยฉันก็ไม่หามาให้แกหรอก ฉันไม่อยากใช้ของร่วมกับแก
ธนากรหัวเราะเห็นเพื่อนทำหน้าเหมือนไม่อยากจะเชื่อ จึงเล่าต่อ เขาเคยดูแลให้ความสุขกับพ่อฉันพักหนึ่งน่ะ ไม่อย่างนั้นก็คงคว้ามาแล้วล่ะ แกก็เลยกลายเป็นพ่อแล้ว หางานให้ไม่เลี้ยงตัวเอง พรแย่เล่น หมอนอิงที่โยนใส่เพื่อนรักก่อนหน้า จึงปลิวกลับมาที่เขาแทน ไอ้บ้า เห็นเชียร์นักนี่หว่า ตอนเขาอยู่กับพ่อฉันเขาก็ดี ดูแลพ่อฉันดีด้วย พ่อฉันหน้าตาสดใสอิ่มเอิบเลยเชียวละ แต่ก็อย่างที่เคยบอก พ่อฉันอีหนูเยอะจะตาย ไม่นานพ่อก็เบื่อ แต่ก็นะ แนทเขาก็ได้บ้านหลังหนึ่ง ราคาร่วม10 ล้าน มันก็คุ้มอยู่หรอก ทำไมแกไม่บอกให้เธอเลิกงานนี้อ่ะ บอกสิ แต่คนมันรักสบาย ฉันได้ยินมาว่าแนททำงานแบบนี้ตั้งแต่สมัยเรียน จบออกมาแล้วก็ไม่ได้ไปหางานอย่างอื่นทำ ฉันก็เห็นว่าเขาน่ารักดี น่าจะทำให้แกถูกใจได้ ก็เลยหามาให้ สงสารเขามากๆ ระวังจะหลงรักเขาเข้า ฉันหลงรักเขาไม่ได้หรอก ฉันมีคู่มั่นแล้วนี่หว่า อ้าวเหรอ ไม่ย้ำฉันก็ลืมไปแล้วว่าแกมีคู่มั่น เห็นแกควงเสาร่อนไปทั่ว จุจุอย่าพูดดังไปสิวะ เดี๋ยวรู้ถึงหูเขาแล้วก็ธุรกิจฉันพังแน่ แกกับคู่มั่น มั่นกันมาหลายปีแล้ว แกยังไม่หลงรักเขาอีกเหรอวะ แกส่งรูปมาให้ฉันดูก็สวยน่ารักดีนี่หว่า ทั้งสวยทั้งรวย เหมาะสมกันจะตาย พรถามด้วยความแปลกใจ จะว่าไปคู่มั่นของธนากรสวยมากกว่าคู่ควงหลายคนที่หมอนั่นควงบินปลอไปหาเขาที่อังกฤษเสียอีก นั่นเหรอสวย เออ นั่นแหละสวย ถ้าแกสนแล้วก็เอาไปเลย ฉันยกให้ ให้มันจินเถอะ พอเขาสนฉันขึ้นมา ฉันกลัวว่าจะเห็นแกร้องไห้ขี้มูกโป่ง ไม่มีทางยายน้ำร้อนนั่นนะนะ นอกจากไม่สวยแล้วยังปากร้าย หาความดีไม่เจอ เจอหน้ากันทีไรก็หาเรื่องทะเลาะกับฉันทุกที ฉันจะคอยดู งั้น เอาเบอร์ติดต่อว่าที่เมียแกมาให้ฉันเลย ฉันจะได้โทรไปจีบเขาทุกวัน เพราะเขาหลงรักฉันแล้ว เราค่อยหาทางถอนมัน โดยที่ไม่ต้องกระทบกับธุรกิจของแก ดีไหมวะ มีแต่ได้กับได้เลย พรแบมือ แต่ธนากรกลับไหวไหล บิดปากขึ้น จำไม่ได้ ก็ในโทรศัพท์แกไง ไม่มี ไม่เคยขอ แม่นั่นไม่ได้อยู่ในความสนใจของฉัน ฉันไม่เชื่อแกหรอก อย่างน้อยก็ต้องมีโทรศัพท์มาถามไถ่กันบ้าง ห่วงก็บอกมาเถอะ พรสายหน้ากระดกแก้วเครื่องดื่มเข้าปาก ยังคงหงุดหงิด เพราะยังตกเป็นเป้าสายตาของห้าสาวนั้นอยู่ พุดพิชญามองไปยังชาวต่างชาติหน้าตาหล่อเหลาคนนั้น แล้วหันมาสะกิดเหล่าเพื่อนๆ เพราะรู้สึกได้ว่าฝ่ายนั้นชักจะไม่พอใจพวกเธอแล้ว ปลาเลิกมองเขาหน่อย ฝรั่งเขาไม่ชอบตกเป็นเป้าสายตาแบบนี้นะ แหม แค่มองเอง ไม่ต้องมองแล้ว ไปห้องน้ำเถอะไป พุดพิชญาเอ่ยชวน เพราะรู้สึกอึดอัด ไม่อยากนั่งอยู่ต่อหน้าผู้ชายที่ขึ้นชื่อว่า เคยเป็นแฟนเก่าของทั้งตัวเองและก็ของเพื่อน ไม่อยากไปอ่ะ แกไปคนเดียวได้ไหม โชว์กำลังสนุกเลย ประภาดาบอกเมื่อบนเวทีเปลี่ยนจากโคโยตี้เป็นนักร้องหนุ่มมาดเซอร์ ขึ้นไปครวญเพลงสไตล์คันทรี ตอนแรกพุดพิชญาคิดว่าจะทนนั่งต่อ เพราะไม่กล้าไปห้องน้ำคนเดียว แต่เมื่อเห็นว่านฤเบศหลอบมองเธอบ่อย คล้ายอยากจะพูดอะไรด้วย จึงรีบลุก ขอตัวไปห้องน้ำนะ เธอบอกแล้วเดินหนีไป นฤเบศตื่นเต้นที่เห็นเธอปลีกตัวออกไป แต่ยังรีรอไม่ลุกตามออกไปทันที เพราะกลัวตรีชฎาจะจับได้ว่า เขาเข้ามาในชีวิตพวกเธอสองคนอีกครั้ง เพราะต้องการสานต่อความสัมพันธ์กับพุดพิชญา แล้วจะไปหาเรื่องชวนเธอทะเลาะ ตอกย้ำให้เธอรู้สึกผิด จนปฏิเสธเขาไปอีก เขาเชื่อว่าพุดพิชญายังรักเขาอยู่ แต่เธอแค่กลัวตรีชฎาโกรธเท่านั้น แค่เขาพาเธอออกจากชีวิตตรีชฎาได้ เขากับเธอก็จะได้ใช้ชีวิตคู่กันอย่างมีความสุข นฤเบศคิดอะไรไปเรื่อยเปื่อย ทิ้งเวลาอยู่ครู่หนึ่งจึงบอก พี่ขอออกไปสูบบุหรี่ข้างนอกนะ ในนี้เขาห้าม ตามสบาย อย่าหนีกลับแล้วทิ้งให้พวกเราจ่ายเงินเองก็พอ ประภาดาดักคอเอาไว้ก่อน เพราะไม่ค่อยไว้ใจผู้ชายอย่างนฤเบศ ไม่หรอกนะ อ่ะ หลักประกัน บอกนี้ค่อยคุยกันหน่อยนะ พี่ไปแล้วนะ อยากสูบบุหรี่เต็มที เขาบอกแล้วลุกออกไป ตรีชฎามองตาม เห็นเขาออกไปยังจุดที่ให้สูบบุหรี่จริงอย่างที่บอก แต่ก็ยังไม่ไว้ใจ ขอเข้าห้องน้ำก่อนนะ อะไรวะ เลื้อยไปกันหมด ประภาดาบ่น แต่ก็ให้ความสนใจไว้แค่นั้น เพราะตอนนี้บนเวทีมีอะไรน่าสนใจมากกว่า ดื่มเบียร์เข้าไปเยอะเลยปวดฉี่บ่อย ตรีชฎาตัดบทแล้วรีบลุกออกไป ตามนฤเบศ
อยู่ห่างๆ ก็จบตอนที่ 2 แล้วนะคะ ใครอยากอ่านต่อจนจบ ฉบับไม่ตัดเลิฟซีน กดที่ลิงก์ที่ทิ้งใต้คลิปได้เลย และเรื่องนี้นักเขียนใช้ระบบ AI อ่านให้ เพราะตัวเองเสียงไม่ดี เป็นภูมิแพ้เสียงขึ้นจมูก จึงมีการอ่านผิดอยู่บ้างนะคะ แต่โดยรวม นักเขียนคิดว่าเสียงดีกว่าตัวเองอ่านเองค่ะ หากใครชอบไม่ชอบติชมกันเข้ามาได้นะคะ ขอบคุณที่มารับฟัง และขอบคุณมากสำหรับคนที่ตามไปอุดหนุนนักเขียนคนนี้ค่ะ